สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพิ่งจะรู้รถชนอุบัติเหตุบนทางด่วนห้ามบริษัทประกันขึ้นไปเคลียร์หากขับรถประสบอุบัติเหตุบนทางด่วนจะไม่สามารถเรียกเจ้าหน้าที่จากบริษัทประกันภัยขึ้นไปเคลียร์บนทางด่วนได้ไม่ว่าจากกรณีใดก็ตามทำไมถึงห้ามเจ้าหน้าที่ประกันขึ้นทางด่วนเนื่องจากทางด่วนหรือทางพิเศษเป็นเส้นทางที่กฎหมายกำหนดให้ใช้ความเร็วสูงในการขับรถการที่เจ้าหน้าที่บริษัทประกันซึ่งใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะหลักจึงไม่สามารถขับขี่บนทางด่วนได้ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. 2522 มาตรา 139 ในระเบียบเกี่ยวกับการจราจรในทางพิเศษพ.ศ. 2524 ห้ามมิให้รถจักรยานยนต์วิ่งในทางพิเศษผู้ใดฝ่าฝืนถือว่ามีความผิดตามกฎหมายจะต้องถูกระวางโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 1,000 บาทการทางพิเศษแห่งประเทศไทยไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ประกันภัยดำเนินการเคลียร์อุบัติเหตุบนทางพิเศษแต่แนะนำให้ผู้ใช้ทางดำเนินการดังนี้ติดต่อเบอร์โทรที่ใช้แจ้งเหตุฉุกเฉินเช่น 191 สำหรับการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย 1669 กรณีมีการเจ็บป่วยฉุกเฉินและ 1543 EXAT Call Center ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ